ลูกเตะสุดท้ายที่ฟาดใส่นางนั้นคือพละกำลังทั้งหมดของฉินมู่ หากแต่มือของนางยังคงกำด้ามกระบี่อย่างแน่น เล็บมือของนางแทงจิกเข้าไปบ่งบอกถึงความเคียดแค้นที่นางมีต่อฉินมู่ ข้าจะสังหารเจ้าเป็นหมื่นๆชิ้น ฉินมู่มองหน้านาง และเพิ่มความเร็วของวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะ เขาหวังในใจให้พละกำลังฟื้นคืนเร็วกว่านี้ทว่าการต่อสู้เมื่อครู่กินแรงกายนางไปอย่างหนัก เลยทำให้นาง ทลายกำแพงทารกวิญญาณและปลุกสมบัติเทวทารกวิญญาณได้สำเร็จ ถึงจะนับได้ว่าเป็นผู้ฝึกยุทธที่แท้จริง ฉินมู่ซึ่งยังมิอาจทลายกำแพงแต่สามารถซัดผู้ฝึกยุทธอย่างศิษย์พี่อูจนหมอบได้นับว่าเป็นความสำเร็จอันสูงส่งแล้ว แต่ก็เท่านั้นในเมื่อตอนนี้เขาไม่หลงเหลือเรี่ยวแรงที่จะใช้ต่อสู้กับศิษย์หญิงชิงแล้ว ศิษย์หญิงแห่งแม่น้ำหลี่ ย่างเข้ามาถึงฉินมู่ที่นอนอยู่ได้ในที่สุด นางพยายามจะอ้าปากพูดระบายความแค้นในใจออกมา ทว่าทั้งปากและคอของนางบวมช้ำจนได้แต่ทำเสียงครอกๆในคอเมื่อไม่อาจพูดได้ดั่งใจ นางก็ยกกระบี่วิเศษของนางขึ้นมา แล้วปักไปเบื้องหน้า หมายจะแทงร่างฉินมู่ แต่ทันใดนั้นร่างของนางก็แน่นิ่งไป กระบี่วิเศษไม่อาจเสียบฉินมู่ได้ ราวกับว่ามีกำแพงล่องหนกีดกั้นอยู่ ช่างเป็นเด็กสาวที่น่ารักอะไรอย่างนี้ ยายละชอบหน้าสวยๆของเจ้าจริงๆ หญิงแก่ผู้พล่ำ ยืนจากบริเวณไม่ไกลนัก ในมือของนางมีตะกร้าเย็บผ้าถืออยู่ในมือ เมื่อเห็นหญิงชรา แววตาของศิษย์หญิงชิงก็สั่นระริกด้วย ความหวาดกลัวร่างสั่นเทิ้มไปทั้งตัว นางได้ถอยจากฉินมู่2-3 ก้าว ทว่านางถอยหลังไปได้ไม่กี่ก้าว ก็มีเสียงพูดดังลั่นจากเบื้องหลังของนางดังๆออกมา มู่เอ๋นี่เจ้าได้รำเพลงมีดเชือดหมูของข้าด้วยท่อนไม้นี่แล้วเจ้ายังฟาดฟันไป 5,467 ครั้งเลยหรอ ไอเด็กนี่มันใช้ได้เลย แต่สุดท้ายเจ้าดันฆ่ามันด้วยกระบี่เนี่ยนะ เฮ้อ ท่านปู่คนแล่เนื้อบ่น ศิษย์หญิงชิงฝืนคอเอี้ยวกลับไปดู และเห็นกลุ่มคนที่น่าเกลียดน่ากลัว มีทั้งชายตาบอดที่ใช้ไม้เท้านำทาง ชายขาขาดที่ไม่มีทั้งแขนทั้งขา และชายร่างบึกบึนที่เหลือร่างเพียงครึ่งท่อนบน หนึ่งในผู้นั้นยังพอเดินได้แบกชายครึ่งท่อนไว้ในตะกร้าไม้ไผ่ข้างหลัง ผู้เฒ่าที่ปราศจากแขนขาคนเหล่านั้นทั้งหมดดูพิการทุกคน เว้นก็แต่ชายกลางคนผู้หนึ่งที่ร่างกายเกือบครบสมบูรณ์ เว้นเสียแต่ใบหน้าของเขาที่ถูกถลกหนังออกไปจนหมดทำให้เขาดูชั่วร้ายและน่าสะพรึงกลัว ชายร่างบึ้มที่เหลือร่างเพียงครึ่งท่อนเป็นผู้กล่าวคำพูดเมื่อครู่ หน้าของเขาแดงก่ำด้วยความโมโหระหว่างที่ตะโกนตำหนิฉินมู่ ดูท่าแล้วข้าคงให้เจ้าฝึกหนักไม่พอสินะมู่เอ๋อหากว่าวิชามีดของเจ้าฝึกฝนมากพอ อย่าว่าแต่ท่อนไม้เลยใช้มือเปล่าเจ้าก็สับไอ้เวรนี่ตายได้ ท่านใหญ่สีท่านปู่คนแล่เนื้อ ท่านปู่นักปรุงยา ฉินมู่ครางครือและรู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันที ท่านปู่ทุกคนทุกคนมาที่นี่หมดเลยหรือ ก็เออสิว่าพวกเราเลี้ยงเจ้าด้วยหยดเลือด หยาดเหงื่อ และน้ำตา แน่สิว่าต้องเป็นห่วงเจ้า ท่านยายสี กล่าวต่อ จากนั้นหัวเราะคิกคัก ในเมื่อนี้เป็นครั้งแรกที่เจ้าออกจากบ้าน ไปค้างฮาแรมกับหญิงแปลกหน้า พวกเราก็ต้องตามมาดูเสียหน่อยน่าสิพวกเขาหัวเราะเยาะ ฉินมู่กระพริบตา ท่านยายท่านปู่มายืนดูตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้อก็ตั้งแต่ที่เจ้ากับเด็กนั่นต่อยตีกันใต้ท้องพวกสัตว์พิสดารนั้นน่ะสิ ปู่คนแล่เนื้อหายใจฟื้เสียงดัง ไม่อย่างนั้นข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าใช้เพลงมีดตั้ง 5,476 กระบวนท่านะ ฉินมู่หน้ามืดคล้ำขึ้นมาทันที พวกตาแก่พวกนี้มาถึงตั้งแต่ตอนเขาเริ่มสู้ แต่ก็ยืนดูเฉยๆ ปล่อยให้ข้าดิ้นรนเอาชีวิตรอดจนแทบตายสินะ และทำให้เขานึกได้ว่า ไม่สัตว์พิสดารพวกนั้นถึงไม่โจมตีเขาและศิษย์พี่อู่ พวกมันกลัวท่านปู่คนแล่เนื้อสินะ คนจากนอกหมู่บ้านมักพูดว่าท่านยายและท่านปู่ทุกคนมีแต่คนร้ายกาจทั้งนั้น หรือว่าจะเป็นเรื่องจริงฉินมู่ครุ่นคิดเงียบๆ แต่ข้าคิดว่าพวกเขาน่าจะเป็นคนดีนะ เขาพยายามปลอบใจตนเอง ที่ท่านปู่กับท่านยายยืนดูห่างๆอย่างห่วงๆก็คงเพราะมั่นใจว่าข้าจะเอาชนะศิษย์พี่อูนั่นได้เลยไม่ช่วยข้านาหรอ เหนือล้ำกว่ากายาวิญญาณเป็นไหนๆปู่เฒ่าตาบอดขยับไม้เท้ายืนเข้าที่เข้าทางแล้วหันไปยิ้ม ข้าเองแหละที่เป็นคนไม่ได้พวกเขาไปช่วยเจ้าเขายิ้มเบาๆอย่างสะใจ พวกเราจึงผิดหวังมากที่เจ้าต้องดิ้นรนขนาดนี้เพื่อเอาชนะเด็กกระจอกนั่น ท่านปู่ตาบอดข้าอยู่ทางนี้ ฉินมู่นอนกองกับพื้นและเรียกปู่ตาบอดเบาๆอาข้ารู้อยู่แล้วล่ะว่าเจ้าอยู่ทางไหน ปู่เฒ่าตาบอดยิ้มกล่าวแล้วปรับทิศทางการหันหน้าใหม่ เจ้าเอาชนะเด็กนั่นด้วยตะบองสั้นได้สำเร็จก็แปลว่าข้าสอนวิชาตะบองเจ้ามาดีใช่ไหม แต่อย่าวางใจไปหลับเพราะเจ้า มีกายาเจ้าแดนดิน ก็เลยได้เปรียบเด็กนั่น นับจากวันนี้ไปการฝึกของเจ้าจะ ต้องเข้มข้นขึ้น อ้าวอย่าทำหน้าบิดเบี้ยวขมขื่นแบบนั้นเจ้าต้องภูมิใจขนาดนั้นด้วยหรือ ปู่เฒ่าตาบอดกับปู่คนแล่ เนื้อกล่าวอย่างเย็นชาและยิ้มเจ้าเล่ห์ มู่เอ๋ใช้วิชามีดของข้าต่างหากละปู่คนแล่เนื้อขิงปู่ตาบอด เอ้ยแล้วเจ้าหันไปคุยกระสบนั่นทำไมล่ะ มู่เอ๋พวกเราอยู่ทางนี้